ข้าวเหนียวมะม่วงที่ขายมายาวนานต้องขาดตลาดเพราะ Milli นับว่าเป็นกระแสฮือฮากันหลังจากน้อง Milli วัย สิบเก้า ปี เจ้าของหลายๆผลงานเพลงอย่างเช่นเพลงแฟนใหม่หน้าคุ้นๆ พักก่อน สุดปัง สิบเจ็ด นาที โคโยตี้ และเพลงอื่นๆอีกหลายหลาย ได้ขึ้นเวที Coachella เวทีดนตรีอันดับโลกร่วมกับศิลปินตัวท็อปหลายๆคน และในนั้นเนื้อเพลงของ Milli ก็มีภาษาไทยนำ
ข้าวเหนียวมะม่วง that's what we talk about ลำไยทุเรียนขนุน we eat กับข้าว Berries we see get right let I get out.
แล้วก็เฮ็ดให้หลายๆคนออกมาคอมเมนต์อย่างต่างๆนานา และหลายๆสำนักงานก็ได้เว้าถึงเรื่องของ Milli กับข้าวเหนียวมะม่วง
ปรากฏการณ์ Milli นะคะที่ไปโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีดนตรีโคเชล่านะคะคุณผู้ชมคะไม่ได้ทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงของไทยเราขายดีเพียงอย่างเดียวแต่ว่าที่อเมริกาก็ขายดีไม่แพ้กันนะคะคุณผู้ชมคะติดตามหน่อยกันนะคะจากทางคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์นะคะผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ภาษาไทยนะคะรายงานมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับกระแสของข้าวเหนียวมะม่วงในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในกลุ่มของชุมชนไทยเป็นที่พูดถึงมาตลอด สองถึงสาม วันที่ผ่านมาแล้วนะครับทำให้ยอดการสั่งซื้อมะม่วงยอดขายข้าวเหนียวมะม่วงตามร้านอาหารไทยตลาดไทยล่าสุดพุ่งสูงขึ้นตามกัน วิมิพาชัยอุ่นครับเจ้าของบริษัทวิภาฟู้ดบริษัทนำเข้าผลไม้สดในลอสแอนเจลิสให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว วี โอ เอ ภาคภาษาไทยถึงยอดสั่งซื้อมะม่วงที่เพิ่มสูงขึ้นเท่าตัวในช่วงนี้โดยเธอมองว่าจากเดิมที่มะม่วงเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วมียอดสั่งซื้อจากร้านอาหารไทย หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ลังต่อเดือนแต่ณปัจจุบันนะครับกลับขายดียิ่งขึ้นไปอีก
คิดว่าน้อง Milli เนี่ยเป็นคนที่นำกระแสของข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะสู่ตลาดโลก ซึ่งความจริงอ่ะขายได้อยู่แล้ว แต่ทำให้คนยิ่งขายดีขึ้นไปอีก มันเป็นทำให้เป็นกระแสว่าเฮ้ยถ้าไปร้านอาหารไทยเราต้องหาเมนูนี้ มีไหมข้าวเหนียวมะม่วง
เช่นเดียวกับเจ้าของร้านอาหารไทยในรัฐเวอร์จิเนียนะครับที่มองว่าเมนูข้าวเหนียวมะม่วงขายดีเป็นอันดับหนึ่งของร้านอยู่แล้วแต่การเกิดกระแสจะส่งผลดีระยะยาวต่อตลาดอาหารไทยทั่วโลก
ทุกๆครั้งที่พอมีดาราที่มีชื่อเสียงเนี่ยเอาอาหารการกินหรือวัฒนธรรมของไทยอ่ะมาเสนอมันทำให้คนต่างชาติที่เขาอาจจะไม่เคยรู้จัก ข้าวเหนียวมะม่วงมาก่อนเลยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเอออยากจะลองและพี่ค่อนข้างมั่นใจว่า แปดในสิบหรือเก้าในสิบคนที่ได้ลองข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเขาจะต้องชอบและจะต้องติดใจแล้วก็จะต้องสั่งกินอีก
ก็อาจจะมีผลด้วยเพราะว่าน้องเขาก็นำเสนอได้ดีในในการนำเสนอของเขาซึ่งแปลกไปเพราะว่าเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่การ present แบบนั้นมันก็คือทำให้คนบอกว่าอาจจะกลับมาอาจจะลืมไปแล้วแล้วก็กลับมาเออเรามีข้าวเหนียวมะม่วงนะแล้วก็จะมาที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของเหตุผลที่ทำไมข้าวเหนียวมะม่วงถึงครองใจลูกค้าทั้งชาวอเมริกันและทั่วโลกนั้น หลายคนบอกว่าเพราะรสชาติความหอมมันของตัวข้าวเหนียวนะครับ บวกกับความสด ความหวานจากมะม่วงที่ผสมผสานเข้ากันได้อย่างลงตัว
We're actually from the, from the Philippines, and there's a lot of mangoes there, so it reminds us of being back home, very tropical. Um, it's very sweet. It's a good combination of the sweet, uh, the sticky rice, has the carbs, and um, the coconut. So it's a good co- uh, complement to everything. The sweet, uh, you get the carbs, and you get the tropical flavors of it.
I think the texture is good and the taste, and it's also blended with um, the but um, mango. It blends together, so it's really good. I can eat it breakfast, dinner, lunch. It's perfect.
แต่เรื่องของขั้นตอนระยะเวลาและต้นทุนการนำเข้ามะม่วงพันธุ์ไทยที่ยังคงมีราคาที่สูงอยู่นั้น ทำให้บรรดาเจ้าของร้านอาหารไทย ต้องหันมาใช้มะม่วงนำเข้าจากประเทศเม็กซิโกแทน ซึ่งมีความหวานและรสชาติที่ใกล้กับของคนไทยมากที่สุดครับ
มะม่วงอย่างเนี้ย cost ก็ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด เหรียญต่อลังนะคะ แต่ว่าถ้าเมืองไทยมาก็อาจจะ ห้าสิบหกสิบ เหรียญนะซึ่งตอนนี้ราคา cost ของข้าวเหนียวกะทิมันแพงไปแล้วอะค่ะ ฉะนั้น ไม่ได้เลย
จริงๆก็เป็นมะม่วงเม็กซิกันเนาะแต่ว่ามะม่วงเม็กซิกันเนี่ยมันจะมีมันจะมีหลายชนิดหลายอย่าง เราก็จะเลือกมะม่วงที่ ด้วยรสชาติแล้วเขาเรียกอะไรอะตัวเนื้อให้มันใกล้เคียงที่สุดเพราะอย่างมะม่วงเม็กซิกันบางบางบางประเภทเนี่ย มันจะมีเสี้ยนเยอะแล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวมากกว่าหวานเพราะฉะนั้นมะม่วงที่เราคัดเลือกมาเนี่ยก็จะพยายามให้มันใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมะม่วงที่เมืองไทยเนี่ยมันอร่อยกว่าเยอะอยู่แล้วแหละ
ข้าวเหนียวมะม่วงเคยได้รับการจัดอันดับจากเว็บไซต์ CNN เมื่อ ห้า ปีก่อนนะครับ ให้เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ ขนมที่ดีที่สุดในโลกมาแล้ว ปรากฏการณ์ข้าวเหนียวมะม่วง fever นะครับ ยังทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แนะนำให้หน่วยงานรัฐทำงานร่วมกับภาคเอกชน รวมทั้งศิลปินนะครับ เพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เช่นอาหารไทย ให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ พร้อมชื่นชมความสำเร็จล่าสุดของศิลปินและเยาวชนไทยอีกด้วยครับ
สรุปแล้วสำหรับเนื้อเพลงที่มีภาษาไทยนั้น ข้อยเองก็คิดว่าบ่มีปัญหาหยังแหละ เพราะว่าลาวก็เป็นคนไทยอยู่แล้ว ประเด็นนี้ก็น่าจะคล้ายคือกับ Lisa Blackpink ถึงอย่างไรก็ตาม นับว่าเป็นความสุดยอดของน้องแล้ว ประเทศไทยถือว่าโชคดีแล้วที่มีนักร้องเก่งๆ แบบนี้ช่วยเปิดโลก ช่วยนำวัฒนธรรม ช่วยนำภาษาไทยและอาหารไทยไปสู่สากล สำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้เฮ็ดคลิปต่อๆออกไป ขอขอบใจทุกท่านที่สละเวลามาเบิ่งคลิปเฮา
Juicy, tasty, make me gritty right now. ข้าวเหนียวมะม่วง And right, let it sing it. Who mangoes and fried let it? Who mangoes and fried let it? Who mango and motherfucking right and don't sing it!